อยู่กับรถฝากขายหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุด หก จี นะครับ เป็นรถคันสีขาวที่อยู่ด้านหลังนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ได้ซื้อเข้าเต็นท์นะครับ พอดีว่ามาดูแล้วรถมีอุบัติเหตุมานะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อเข้าเต็นท์ แต่ลูกค้าก็ฝากขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพกันนะครับ ว่าคันนี้ มีอะไรบ้างที่มันโดนมานะครับ ราคาคันนี้เสนอขายถูกมากนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพกันนะครับ เป็น Altis ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สีขาว หนึ่งจุด หก จี นะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับ จะมีสี นะ ทะเบียน ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ยางรถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ สภาพภายในยังโอเคอยู่ อ่า อันนี้สภาพภายในนะครับ มีหน้าจอนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ แอร์ยังไม่ค่อยเย็น แต่ถ้าลูกค้าสนใจครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเรื่องแอร์ให้นะครับ เดี๋ยวทำแอร์ให้มันเย็นนะครับ รถคันนี้ที่โดนมานะครับ จะเป็นด้าน หลังขวา ตรงนี้ จะมีตรงนี้ที่ที่โดนมา เมนอาร์หายนะครับ ประตูฝั่งหลังขวา เคยถอดมานะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คหาย ตรงนี้เป็น สีมันย้อย อ่า ตรงนี้โดนมา โอเคนะครับ ก็ก็ขายตามสภาพ อืม สิ่งที่จะเก็บให้นะครับ ก็มีแค่แอร์นะครับ ที่เก็บให้ แล้วก็ล้างสปาภายในภายนอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็น่าจะมีโดนมาด้วย ประตูตรงนี้ก็น่าจะโดนเก็บเคยเก็บสีมา อืม เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ เลขไมล์คันนี้ลืมแจ้งนิดนึง สองแสนสามพันโลนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงเคยถอดทำสีนะครับ น่าจะเคยเปลี่ยนชิ้นมาแล้ว แล้วก็ทำสีนะครับ ด้านซ้าย ก็น่าจะเคยทำด้านเนี้ยไม่น่าโดนมา แต่ที่โดนมาน่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ เพราะสีมันจะเงาเลย ปกติแล้วอะครับ ภายในจะเป็นสีสีด้านนะครับ แต่อันนี้เป็นสีเงา แล้วตรงนี้ก็น่าจะเคยทำสีมา ฝั่งเนี้ยเคยทำมานะครับ มันก็น่าจะมีคาน แคสซีเนี่ยเคยทำมานะครับ อืม เครื่องยนต์เดินนิ่งปกตินะครับ แล้วก็ ช่วงล่างโอเคอยู่ ก็แอร์สิ่งที่ต้องทำคือแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถถูกๆอยู่นะครับ แต่ได้เป็น Altis ก็แค่ราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครนะครับ ที่อยากเหลือเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น นะครับ ก็คันนี้สามารถทำได้นะครับ เอาไปต่อยอดธุรกิจต่างๆได้นะครับ ก็ผ่อนน่าจะเป็นเดือนละ สี่พัน นะครับ รถคันนี้จัดได้สูงสุดน่าจะประมาณ สองแสนสี่ ถึง สองแสนห้า นะครับ แล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเก็บงานเรื่องแอร์ให้นะครับ แต่ในเรื่องของสภาพต่างๆ ก็คือขายตามนี้นะครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ นะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars นะครับ รถคันนี้ไม่ได้ซื้อเข้าเต็นท์นะครับ ก็ เป็นคนรู้จักเขาฝากขายมา มาดูรถแล้วอ่ะเรารู้สึกว่ารถมีโดนชนมาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่เอาเข้าเต็นท์นะครับ แต่ถ้าใครลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถถูกๆก็เอาคันนี้เลย บอกเลยว่าเอาไปใช้งาน ไม่ได้ห่วงเรื่องความสวยงามนะครับ ก็ต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ